อะไรนะถุงมือเหรอหรืออะไร
Min tingel.
โอ้เหรอ
Tingene mine. Vi skal finne klabb.
อืม นี่นี่นี่นั่งทางนี้ค่ะมีบอกเออรู้จักควมอยู่เนาะ <laughs>
Vi skal finne krabbe.
เออได้ได้มีปูอยู่
Jeg vet ikke at de klarer det da. Au.
ป้าเข็มจะช่วยหรอกใส่เข็ม
Yeah.
ใส่เองเป็นหรือบ่เข็มขัดนั่นใส่เป็นบ่
บอ
บ่ห่วยบ่จังไรแทรโอนแล้วสามปีแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ยก็ใส่ได้ปะนั้นละ
สวัสดีค่ะมาพบมาพบกับแม่พี่อ้ำมาด้วยจ้ะ
อีกครั้งหนึ่งสิทำไมน่ารักจังอีกครั้งหนึ่ง
จุ้ยค่ะ
พูดอีกครั้งหนึ่งสวัสดีใหม่สวัสดีใหม่
สวัสดีค่ะมาพบมาพบกับแม่พี่อ้ำมาด้วยจ้ะ
วายทำไมน่ารักจัง
เอ็มก็ฟินครอบนะ
ลูกสาวใครทำไมน่ารักจังเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้สักวายพ่อแม่เป็นใครก็ยังไม่รู้อยู่เนาะน้ำทะเลกำลังลดอีกแล้ว <laughs> อย่าอย่าเอาถังมาน้ำเด้อว่าซานมาลีหน่อยว่ามาลีน้อยหาปูอยู่พุ่นน้ำทะเลยังไม่ลดเยอะพี่น้องหอยก็เลยหายยากปานนี้คลื่นก็แห้งแห้งได้นี่ได้ปูปูน้อยสิตำบักขามมาลินี่ไง
มันden?
เออนั่นแหละอุ้ยมันตายในบักขามขี้มเห็นไม่ตายมันหนักเออมะลิหน่อยนี่
Nei. Vi får to i en sånn.
อืมหาเก็บไปขายเด้อ
En sånn.
เผ็ดพลอย
Men skal Amma være med og så plukke sånne ting? Og med en skjære gresskar.
โอ้ อืมไม่มาหรอกวันเนี้ยวันนี้ไม่มาวันหลัง
Her får Amma overnatte.
โอ้ยเมาขึ้นเมาขึ้น <laughs> เมาขึ้นทะเลคลื่นแห้งมือนี่ไม่เหมือนเมื่อวานเลยวันนี้เมื่อวานนิ่งวันนี้ขึ้นเยอะเห็นไหม
Ei, ei, ei!
โอ้ยหน่วยเล็กหน่วยเล็กแต่ก็เอาอยู่เบิ่งเบิ่งหานี่พากันหามาเฮาอยู่ตรงไหน
Ei, yo.
อายุอายุโอ้ยโน่นทางโน้นยังทำงานอยู่เห็นไหมคุณระเบิดหินบ่พุ่นตุ้มตั้มตุ้มตั้มป่านจุดประทัดบ้านเฮาวันนี้มาเก็บหอยแมลงภู่ก็ตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ระเบิดภูเขาหรือเปล่าอย่าลงมานะบูทมันจะเปียกนะคนสวยเดี๋ยวแม่ว่าเอานะมะลิบอกแล้วอย่าลงไปมันเปียกนะเห็นไหมแม่แม่หนูจะว่าเอา <laughs> เนี่ย เนี่ย โอ้ขึ้นมาเหรอรองเท้าเปียก โอ้ย อันที่แรกมันก็บ่ไม่ขึ้นเนาะสู่ ขึ้นเออขึ้นมาแล้วมารีเปียกมาสันโอ้ยปลาเข็มโทษที เออโอ้ยนกกินแล้วบ่นี่พี่น้องเป็นคือเบาแวงๆโอ้ยทีแรกก็มันก็ไม่เปียกเนาะรองเท้าบูท ขึ้นซัดฝั่งเข้ามาแล้วมันนี่เอ้ย เปียกเลยบ่เลียนไว้บ่คาดเนาะ นี่ยังไงนี่ไงความสดเห็นบ่พี่น้องเมื่อกี้เนี่ยเออ มันแลบลิ้นออกมาเลยเนื้อออกมาข้างนอกแล้วก็น้ำพุ่งจี๊ดจี๊ดเลยความสดของหอยนะจ๊ะ เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว ตัวใหญ่ไหม เออเออไปใส่ถังปะ เขีย โอ้ สิโยนมาเตี๋ยวโยนมา โอ้ย <laughs> เบิ่งดู หมากใหญ่อยู่เตี๋ย โอ้มันก็ใหญ่ของมะลิน้อยอีหลีตัวนี้พี่น้องคุณน่ะ เนาะมะลิ ไม่เก่งค่ะว่ะ มันใหญ่มันใหญ่มาก มะลิ จะไปไหนจะไปไหนคะ
กลับบ้าน
ทำไมต้องกลับบ้านด้วย
นักเขียน
กลับบ้านนะเข้ม
ค่ะ
กลับไปทำอะไร
อืมชาลีกราสคอร์
<laughs> ไปแก้สลักวันฮาโลวีนมาสันพนว่าไปแก้ฟักทองกลาสก่อน มันมืดแล้วพี่น้อง ถ้ามาคนเดียวก็หาได้ต่ออยู่นะมากับหลานมันมืดแล้วมัน เห็น มองไม่ค่อยเห็นมะลิน้อยนะจ๊ะมันอันตรายและอีกอย่างคลื่นมันแรง คลื่นแรงแล้วก็น้ำก็ขุ่น ไม่ค่อยเห็นหอยแครงเลย อันเนี้ยหอยแมงภู่ ของเมื่อตอนกลางวันอันนี้หอยแครงเมื่อวานจะต้มแล้วเนี่ยอันนี้ของวันนี้ที่ไปหากับมะลิน้อย ได้หน่อยหนึ่งจะแช่น้ำล่างก่อน กระปูจะไปให้เอ็มม่าเล่นทั้งเทิง
แต่เทสก็ไปกันเด็ด
ของมะลิกี่ลูก ของมะลิกี่ลูกคะ
นี่
สองเหรอ วันน่ะมาถึงบ้านแล้วค่ะมะลิจะเลือกเอาอันนี้นี่มะลิเลือกเอาตัวนี้แมันปะ
Mommo.
มุ่มมูติ ว่ามาซื้อไปแต่ย่านแท้
Mommo.
ส่วนพี่เอ็มม่าก็ทำเองเหมือนเดิมไม่ได้ดูใน อ่า YouTube ไม่ได้ได้ search อะไรดู อ่าเดี๋ยวป้าเข็มจะช่วยเขียนนะซอยมะลิน้อยเขียนตาแต่ว่าให้มะลิน้อยแกะเอาเนาะ เออเออเออมันจะเลยแล้วนะน่ะมันจะเลยแล้วนะเออ ระวังมือเด้ออีหล่าเอ้ย
Illa.
ไม่ใช่ว่าเฉพาะอย่าเล่นกับไฟนะเด็กน้อยอะ อย่าเล่นกับมีดด้วยนะเออเจาะไปอะไรทำไม่ได้ป้าเข็มช่วย ช้าๆลูกช้า
Mm. Må ut. Må ut.
ๆออกบอลได้ได้ดอก เอานี่ลองเนี่ยได้ไหม
Må ut. Hei!
อู้หนูเอาปากมันออกแล้วเหรอ เอาคือไว้เดี๋ยวแม่เบิ่งดู ว้าก็เป็นตาหักแต่เอ็มมาตัวนี้เอาต่ออยู่โอ้ยบ่เป็นตาญาติเลยเป็นตาหัก เออเท่ตัวนี้เท่นี่ อู้แม่ลืมไปเอาเทียนมาจุดเนาะเอาเทียนมาจุดก่อน
Jeg kan ta den ut nå, kanskje.
อืม ได้ไหม อัน
Nå, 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 nå.
อ่าเอาอันนี้ก็ได้มะลิลองดูเนี่ยเออพี่เอ็มมาช่วยเอาปาก เอาปากออกให้มะลิ มะลิตัวน้อยแห้งทิ่มบลึก
Øh.
นั่น นะใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
Det her er verre. Skal gjøre det. Jeg må bare fikse noe. Oh!
นั่นไงเอ้ยพี่เอ็มมาช่วยแหก โอ้ยแหกปากว้า
Oh my god.
ย อืมเอาทิ่มสินี่
Herre. Yay! Men nå må jeg bare fortsette på nesen. Emma, jeg kan gjøre det litt sjøl med nesen nå. ดู
เบิ่งหยังล่ะให้พี่น้องเบิ่งอีหยัง
มันจะกิน
ว้ายฮาโลวีนจะกินเหรอ
ดูนะ
โอ้น่ากลัวจังอ่ะ อืม
ดูนะดูนะเดี๋ยวก่อน โอเคแม่ดู
ค่ะค่ะ
ใน พี่น้องดู
อ่าพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ใน
ว่าใกล้ๆตีโอ้ยเนาะ
โอเค
ว้ายอยากตำมะฮุงมาสันฮาโลวีนว่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตำมะฮุงมาฮาโลวีนนะไปฮาโลวีนนะ
แม่ดู
อืม ไม่กินหลายมันก็อิ่มเลยเนาะแน่นท้องแล้วนะ
Få til nesen.
เออเก่งค่ะเก่ง เรียนแล้ว
Jeg fikk en her inne, mamma.
อืม อันนี้ค้างข่าวของแม่เอมาทำเมื่อวานเนี่ย
Ja. Den var. Å nei, bare drept den.
โอ้ยลืมเปิดไฟตรงนี้เนาะว่าเป็นอย่างคือมันมืด ไปเอา
Dåla med dåla med dåla med dåla.
สำหรับอุปกรณ์แต่งฮาโลวีนมาให้เอม่าแต่งละ
Hei, Jasmin, hva gjør du?
ไปเอม่าเอาไปยายลูกเอาไปยายไปว่างหมองของน้ำทางยาง
Kanskje skjærer han. Nei! Au!
มีอะไรมั่งเอาออกให้พี่น้องเบิ่งดูให้มา
Au!
มันบเล่นกัน
Au, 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 au. Nei da.
ชุดนี้ถ้าจำไม่ผิดพี่น้องราคาเต็ม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าเขาเอามาลด สองร้อยเก้าสิบเก้า ก็ขายไม่หมดเหลือยี่สิบคนน่ะ แม่มาซื้อไว้จะปีกายคุณ ไซส์ L ไซส์ L ก็อาจจะ ใส่ได้อยู่นะแม่มาไซส์ L อ่ะแต่ถ้าเป็นเมืองไทยต้อง สาม เอ็กซ์ แอล เสื้อผ้าที่เมืองไทย อันนี้ก็ ลดลดราคาบอกอันนี้ก็ได้ นี่อาม่า ผี ดื้อ ได้แล้วบอกมารีบังด้วยเดี๋ยวพ่อเค็มมันก็หน่อยนึง ว้ายไกลแล้วไกลเฝ้าได้เดี๋ยวพอสิมาหลับเลยเด้อีก ลูกนึง
Da er det fire.
เนี่ย แต่งเสร็จแล้วนะเอ็มม่ากะ แต่งแน่อันที่ถึงสูงแม่ก็ ประดับช่วยหน่อย ส่วนมะลิน้อยก็ กลับไปบ้านแล้ว ไม่เห็นแก๊สลักแล้วก็กลับบ้านถ้าให้เบิ้ง ประดับตกแต่งก็เป็นของซื้อไว้
The water next time, hon.
ทุกปีนะพี่น้องซื้อแล้วก็เอามาใส่นะ ก็ได้ซื้อไหมอัน จักอันดอก
Make sure you make him feel at home, okay? Maybe don't say anything too weird.
มาก็มาแต่งไว้อย่างนี้แหละ เออเบิ่งได้มาเป็นแต่งอันโต๊ะเพิ่น โต๊ะอัน อยู่ห้องนอน นี่ก็นะ เอาไว้ท่าหน้าท่าตา อันนี้ไว้ใส่ขนมวันที่ไปกดกิ่ง ก็จะประมาณนี้ ห้องครัวก็มีเหมือนกัน น้อยหนึ่ง อยู่นี่ก็เป็นที่คาดผมเล็กน้อยเอาหนีปะ อันนี้ห้องเอมม่า เพิ่นเอามาอันนี้เองเพิ่นเอามาตกแต่งเองเพิ่น หัวกะโหลก สายกล้องอย่าสาย แรงนะคะสายเบาๆค่ะ นี่แหละค่ะ นี่แค่นี้แหละ ห้องเอมม่าไปดูพาไปดูในห้องน้ำ ห้องน้ำก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะตกแต่งง่ายๆห้องน้ำก็ นี่ ตกแต่งพอเป็นพิธี แค่นี้เลย อันนี้เอาไว้ใส่ขนมเวลาแบบเด็กน้อยมากดกิ่งเอาขนมมาแต่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ บ่มีเด็กน้อยมาเก็บเลยพี่น้องมากดกิ่งเอาขนมเพราะว่ามันต้องข้ามถนนเนาะพ่อแม่เขาไม่ให้มา มาจะตกแต่งหน้าต่างอย่างนี้ เบิ่งข้างนอก อืม จุดไฟหน่อย ทำเสร็จแล้วก็จุดไฟหน่อย มารีหน่อยเอาไปแกะสลักก็พออันหนึ่ง อันหนึ่งเห็ดกับแม่เอ็มมาแล้วแล้ว ค้างคาวเก่งไหมแม่เอ็มมาแกะสลักค้างคาว นี่ไง อันนี้ที่สีชมพูเนี่ย นี่เออสีส้มกระโหลกผี อ่า โอ้ยสิได้เข้านอนแล้วได้บัดนี้จ้ะพี่น้องอืมให้เล่นเล่นกับ แฮมสเตอร์หน่อยนึงก่อน ฮ่าอยากออกมาได้ได้ลูกก็ได้ อืม แล้วจากคลิปนี้ก็พอสำเร็จเนาะ คลิปหน้าจะมาพบมาพอกับแม่แอมม่าใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มารับมาชมแม่แอมม่าด้วยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายไปกับหนุ่มน้อย เอามาสิลูกเอามา เอามาไม่ต้องกลัวแม่หรอก อืม ย่านเขาอุ้มเลย